ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับยามเช้าครับวันนี้ก็มายามมองครับ สิมานบ่มื้อนี้
ออกมาแล้ว
มื้อนี้ก็มากับเบาเงียมเลยครับ มาหากินทางไกลอยู่มื้อนี้ นี่ ยามเบิ่งครับอันนี้ก็มองห่าง อาจจะแม่นที่หกศูนย์วะนี่ เออ
โอ้มานมาน
นี่ตัวนึงเลยนี่ ปลาคอ ปลาคอตัวนึงแล้ว ให้บ่เห็นอีก โอ้
โอ้ไปแล้ว
สองอีกแล้วอันนี้ปลาโดตัวนี้
มาดู
ปลาโดปลาโด
โอ้โห
นี่อันนี้ปลาตะเพียน
นั่นโอ้ปลาตะเพียน
อ่า
โอ้คือคือคือ
ได้สามแล้ว
เอางานนั้นงาน
เอาใส่ไว้เต้เป็นบันไดมา ล้างกี่ไข่มันของ หายบ่เห็นอีกเลย ไข่น้ำลาย โอ้นี่นี่ปลาดุก
อืม
นี่โอ้ปลากดตัวนี้
ปลากดปลากด
นี่ปลากด
โอ้นั่นโอ้
นี่ก็ปลากดครับ
ปลากดโอ้มาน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 
มาแล้วตัวนี้ครับ
มาน
ปลากดปลากด โอ้นั่น
เอาอีกแล้วโอ้
อันนี้ก็ปลากด
ปลากด
อืม
คักคักเลย
เอาเงี้ยมักมาใส่บดถือวะ ใส่จังสี่นะถือถึงนั่น
งานโอ้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ครับ นี่
งาน
โอ้อันนี้ปลากดโอ้คือตัวนี้
ปลากด
คือคือ นี่
งาน
อันนี้ปลาหยัง ปลาตะเพียนอีก
เออ มาหลายมา คือคือแล้วคือแล้ว
คือคือ
ในสุปลาตัวนี้ปลาดุกปลากดปลาดุก
อืม สุยาง
ตะเพียน โอ้มองนี่ต้องหมานเด้อมองนี่
อืม ตกมัน หาย มาแต่พี่คือหายไปใส่วะ หมายมึงนี่คือยังเว้น ลายใช่ปะ โอ้ถือมาหอมมาห้อยแล้วนี่
เชอรี่เชอรี่
ป้าเลนเป็นบางมองตอน
น้ำไหล แต่น้ำนิ่ง
มาตั้งพี่บ่เห็นเลยอ่ะ
จะดู
โอ้ว่าแต่มันจะถึกตลอด เหี้ย มันมันคือปะมันนั่นคือยังมันถึกอ่ะ
น้ำมันไหลตีนมันมันลง
อืมมันนี่ไหลแห้งว่ะแม่นอยู่มันนั่นมันใกล้
เออไหล เออ
นั่นโอ้
ไหล
กันใส่ล็อกคางสิดีเนาะ
ทางอีกที
ข้างข้างกันแท้นะถึก
ฟัง
โอ้บ่ถืออีหลีวันนี้
น้ำมันไหล
เออแม่นอยู่ไหลแห้งมึงนี่
เออมันไหลแห้ง มองมันปิ้ว
โอ้ว่าแต่ถึกมาตลอดนี่ อย่างม่วนเลยแล้ว อืมบ่มีเลยครับพี่
มอนมาลงถึงพื้น
แม่นอยู่
มันลงถึงพื้นมันที
โอ้ถึกหน่อยหนึ่ง โอ้ ตั้งพี่ไหลแห้งอีหลี อืมเงียบเลยครับพี่ โอ้นี่กำลังมาเห็น อีก ตัวหนึ่ง
ตะเพียนปัด
ตะเพียนตะเพียน
นี่เรา จ่าใครนอกกระตื้อโหแรจื้อเวียมดอลเลย เรา ฮะ เออไปโหครั้งจื้อเพราะ
เราต้องมาข้างมา
เราด่าใครเนาะใคร อยู่กับบ้านไหมแบบบุญปรับ มวยโต คือโห ได้จื้อเวียมดอลเลยคือตัวอ่านโอ้ยเรา เออมือว่าไม่ได้จะโดนเขาจะหนู แห่ยัง มันจะโดนจะโดน กูนเวียมวยเตี้ยมีเวีย เออ เออ
อู้เสียดายเนาะคิดว่ามันจะถึกตลอด ถ้าถึงมาตะเลิดนี้ เบิ่งบ่ได้เลยแหละ ครับนี่ ก็ถึกหลายเฮ้อครับ
โอ้มันก็มานอยู่
อืมมาหลายอยู่ครับ
สิบกว่าโตอยู่
อืมนี่
เออ
นี่
น่าโอ้มานอยู่ดอกมานมานมาน
โอ้ คักเด้อ
ตามนี้ก็
มานี่ก็ไปลุ้นไปหัวที่สองครับ
เออเป็นหัวที่สองอีก
อันนี้หัวแรกถึกครึ่งนึงครับครึ่งนึงบ่ถึก
น้ำมันไหล
ครับน้ำไหลแห้งครับ เป็นน้ำซี่ครับมัน น้ำซี่กำลังเริ่มบกครับนี่ไหล ท่วมไร่ท่วมนาเมิดนี่ปลายยุคค่าก็ ครึ่งต้นยุคค่าเลยครับช่วงมันไหลอันนี้ในเนินนี่ก็บกละ อันนี้ก็ไปรุ่น เบิ่งหัวที่สองครับ มันนี่มีแต่มองห่างมา มาใส่ เฮ้ย ไทยอยู่บางใดวะ
อืมเวลาเวลา
อืม มาเริ่มอันนี้ก็เป็นมองหาเส้น เส้นหาศูนย์
ทางน้ำบ่ค่อยไหลมาจะถึงอยู่
อืม
อ้าวลงหัวที่สองเวิ้ง
หัวที่สอง
โอ้ก็คืออยู่ตัวนั่นเด้
ฮะเห็นเหรอ ถือแต่ใบไม้
ไม่ไหม้วะ
ถือแต่ใบยูคา
ไอ้ข้า
มา คือเห็นน่ะมันนั้นหลุดแล้วนะ
ปลาลอดมองอยู่
โอ้แถวจังสียังเป็นแต่ถือข้างๆนะ
ปลามันลอด
อ่ามองนี่จะได้หัวนี่ได้คือจังซี่เป็นจังซี่วะ ฮะ
วันนี้บ่ทำงานบ่
บ่ถึกตาบ่ โอ้ตอนนี้เนี่ยหกศูนย์
เออหกศูนย์
พอมันบ่ถึกแล้ว
เหินห่าง
ตัวนั้นห้าศูนย์ตัวนี้ห่างกว่าตัวนั้น จะได้ตัวป้ายใหญ่เนี่ยก็บ่ได้ตัวนี้
มัน น่าจะมีตะเพียนตัวใหญ่นะ
อือ โอ้ บ่แม่นตัวนี้ โอ้พวกปลาตะเพียนปลาดุกปลา ตัวใหญ่ๆบ่ถึก โอ้ยบ่มีความหวังตัว หกศูนย์นี่เนี่ยปลาหกศูนย์สิบ่มีนะว่าโอ้ ปลาโดฉีกมองแล้วนี่
เออ
หัวใหญ่ๆเลยนี่ บ่เกี่ยวให้แน่เว้ย โอ้เบิ่งขาดนะตัวนี้ก็ขาด ปลาโดหลาย
หลาย
โอ้ยบ่ถืออีหลีเลยนะ
อืม
มันมีน้ำบ่ใครไหลตัวนี้
เออน่าบ่ค่อยหลายคนบ่ดี แต่ใจหัวนั่นทั้งนี้
เออยาก เหมาะเลยวะ
อ๋อบ่ถือแม่บ่จักตัว
เย่ อีเสนงปานนั้นบ่เว้ย บ่มีอีหลี เอ้อมันมีแต่ปลาตัวน้อยพอดีกับมองนั่นบ่เว้ย อย่างสิบ่มีตัวใหญ่แท้บ่
โอ้ ปลาโด
อืม ปลาโดบดหลายเนาะ
ปลาโดนี่ก็ปลาโดแล้วเนาะ
มันไล่กิน
ปลาน้อยเด้
ปลาน้อย บ่ถึกอีหลี ก็ถือมันต้องเห็นแน่นอน เป็นเอามาใส่เด้อซั่นแบบนี้ ยาปลาตะเพียนเนาะตัวใหญ่ๆ
อืม ปลาตะเพียนหกศูนย์บนนาทีนะ
อืมหกศูนย์นี่น่าสิถึกได้ไหม ถึกแต่ห้าศูนย์ โอ้นั่นเห็นตัวหนึ่ง
โอ้อ๋อ
เอ้ย
ประมาณอยู่ดอก
นั่น
ประมาณอยู่นานอยู่
นี่ ปลาเก้งตัวนี้
เออก็เก่ง
สองตัวเออ
อ๋ออ๋อ
เราไปเห็นสองตัวได้สองตัวนะ
นี่แหละนี่แล้ว
อ่าปลาตะเพียน มีที่สามเหรอ
มันมีหรือไหม
อืม นี่ปลา มันก็บ่ใหญ่กันกว่ากันนะ
อืม มองมันบ่ลง
อืมมองบ่ลงหอดดินนี่เลยหญ้าหลาย
มองมันตื้นน้ำนะมองเลิกๆมันดี
โอ้
ว้าว
ปลากระตอบตัวใหญ่เลยนี่
เป็นไงโอ้
ปลากระตอบ อืมอาจจะได้จากเก้าตัวสิบตัวนะ
ไม่ได้เลยไม่หมานเลย เอาฟองไหลนอนไฟอยู่ได้แท้
ครับหัวนี้ได้สามตัวครับพี่น้อง หัวนี้บดทึก เป็นมองห่างครับบดทึกเลย บ่หมัน